พื้นที่ห่วงห้ามนะคะ อันตรายเขาบอก เขาไม่ นักท่องเที่ยวลงไปนะ เป็นส่วนของเจ้าหน้าที่เขา บรรยากาศลานจอดรถนะคะ ลานจอด รถ สันเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ นี่คือหน้าเขื่อนนะ น้ำลดเยอะแล้วนะคะ น้ำลดเยอะแล้ว ก็ได้ยินข่าวว่าเขาหยุด เปิดน้ำแล้วนะ เราจะพาไปดูกันว่า มันจริงไหมถ้าเขาหยุดเปิดน้ำแล้ว เนาะ เดี๋ยว ไปเรื่อยๆเนาะ บรรยากาศตอนเย็นนี่โอ้โหสวยงามเลย มองเห็น เทือกเขาที่อยู่ไกลๆด้วยนะคะ นั่นคือบรรยากาศด้านล่างนะคะตรงนั้นก็เป็นลานจอดรถเหมือนกัน นี่ นั่งชิวๆด้วยนะ อันนี้ก็คือสันเขื่อนนะด้านหน้าก็คือเป็นประตูระบายน้ำค่ะ เราจะดูด้านหลังเขื่อนกัน ว้าวเขาหยุดเปิดน้ำจริงๆ ค่ะ เขาไม่เปิดน้ำแล้วนะ ปิดน้ำแล้ว เขาจะเปิดแค่ช่องระบายไฟ ปั่นไฟ นกก็เดินกัน อีกสักหน่อยเราคงไปดูข้างล่างกัน ตรงนี้เราสามารถที่จะเดินไปถึงฝั่งโน้นไกลๆได้นะ ข้ามฟากได้เลยนะ เขาไม่ห้ามนะคะ ไปได้นะ สามารถที่จะไปกันได้นะ ทีนี้น้ำลดเยอะ น้ำก็ปิดทุกประตูแล้ว ดูสิคะ ตรงนี้ด้านหน้าเนาะ อีกมุมหนึ่ง อันนี้คือช่องตรงนี้นะคะ จะเป็นช่องประตู เป็นประตูน้ำนะ ประตูที่ระบายน้ำมันจะมีอยู่4ประตูเนาะ จะมีอยู่4ประตู เอาบรรยากาศ ข้ามฟากให้ดู อีกฝั่งโน้นให้ดูเนาะ บรรยากาศดีเลย สวยงามดีเนาะ ยามเย็นๆ ฝั่งโน้นก็จะเป็นสโมสรร้านอาหารเนาะ นั่นคือสะพานข้าม อันนี้ทุกคนเยอะอยู่เนาะ พื้นที่ห่วงห้ามนะคะ อันตรายเขาบอก เขาไม่ นักท่องเที่ยวลงไปนะ เป็นส่วนของเจ้าหน้าที่เขา อันนี้คือทางท้ายเขื่อน ตรงนั้นก็จะเป็นสะพานนะ สะพานข้ามไปอีก ยังหมู่บ้าน หรือจะข้ามไปทางโนนสังนะ ตรงนั้นคือสะพานข้ามไปโนนสังนะคะ อากาศดีมากเลย ตรงนี้ก็เป็นประตู เป็นบันได ห้ามลงไปเหมือนกัน ที่จะลงไปได้ก็คือเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะคะ อันตราย น่าเที่ยวเนาะ ปลาอื้อหือ น่าชมเดี๋ยวเราไปลงไปดูข้างล่างกัน ลงไปดูท้ายเขื่อนกันเนาะ